สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ นะครับวันนี้นะครับครูฉุนนะครับก็มีสาระน่ารู้ นะครับเกี่ยวกับเครื่องมือวัดชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ นะครับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับก็เป็นเครื่องมือวัดที่สายช่างทุกคนนะครับต้อง ใช้เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นงานเกี่ยวกับงานกลึง นะครับงานตัดงานกัดงานเจาะนะครับก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้แทบทุกโรงงาน ก็วันนี้นะครับก็ครูฉุนนะครับจะ พานะครับสอนวิธีการใช้งานเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ ในเบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะครับก็คือ ส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับที่คุณครูถืออยู่ในตอนนี้นะครับก็คือเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ค่าความละเอียด 0.02 มิลนะครับ 0.02 มิลเนี่ยดูตรงไหนนะครับ 0.02 มิลเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่าความละเอียดนะครับเขาจะระบุไว้ที่ ตรงสเกลเลื่อน นะครับตรงสเกลเลื่อน นะครับ เขาจะระบุไว้เลยนะครับถ้าเป็น 0.05 เขาก็จะระบุไว้นะครับว่า เวอร์เนียร์ตัวนี้นะครับมีค่าความละเอียดอยู่ที่ 0.05 นะครับแต่ที่ครูถืออยู่ตอนนี้นะครับก็คือ 0.02 มิลนะครับ ก็วันนี้นะครับครูฉุนนะครับมีตัวอย่างนะครับงานนะครับมาให้ 3 งานนะครับเราก็จะลองใช้งานก็คือในการวัด นะครับวัดความโตนอกของชิ้นงานนะครับวัดความโตในของชิ้นงาน นะครับแล้วก็ลองวัดลึกดู นะครับว่าวิธีการวัดวิธีการจับมันทำยังไง นะครับตัวแรก เอาตัวนี้มาก่อน นะครับคุณครูจะวัดนะครับความโตนอกจุดนี้นะครับโดยเราจะใช้นะครับ ปากวัดนอก เวลาเราวัดชิ้นงานนะครับ เราควรจะใช้มือนะครับสองมือในการจับถ้าเรายังไม่ถนัดในการใช้มือเดียว นะครับ มือด้านซ้ายเนี่ยนะครับประคอง หัวเวอร์เนียร์เอาไว้ นะครับส่วนมือด้านขวานะครับก็จับลำตัวของเวอร์เนียร์เอาไว้ นะครับเวลาเราทำการวัดชิ้นงานนะครับความโตนอก นะครับเราควรจะกางเวอร์เนียร์เราออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ทำการครอบลงไปนะครับให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับหรือฝั่งหัวเวอร์เนียร์เนี่ยนะครับติดกับชิ้นงานไว้ก่อน จากนั้นนะครับเราเอานิ้วโป้งของเราดันครับ ดันให้ประกบกับ งานของเรานะครับ เสร็จแล้วเราทำการล็อกก่อนครับเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนเวลาเราดึงออกมา จากนั้นเราก็ดึงออกมาครับ นี่ครับ เวอร์เนียร์ของเราก็จะไม่ขยับนะครับเราก็จะสามารถอ่านได้ง่ายนะครับไม่มีการคลาดเคลื่อน อันนี้เราก็ปลดครับ ต่อไป นะครับเราจะทำการวัด ความโตในบ้างนะครับเอาชิ้นงานตัวนี้ออก ตัวนี้นะครับ เราจะวัดความโตในนะครับ เวลาเราวัดเนี่ย นะครับก็ขึ้นอยู่ความถนัดของคน นะครับเพราะว่าเวอร์เนียร์เนี่ยเราต้องทำการพลิก ถ้าคนมือขวานะครับ ก็ต้องพลิกนะครับเพื่อจะใช้ตรงปากวัดในนะครับ ยังครูนะครับยังครูถนัดด้านซ้ายเนาะสามารถทำได้ นะครับเราก็ครูก็จะพลิกมานะครับ จากนั้นนะครับใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันออกมานะครับ วางเวอร์เนียร์ลงไปก่อนนะครับแล้วทำการดึงออกมา ให้ ปากวัดในเนี่ยมันชน กับภายในของชิ้นงาน นะครับ พอมันดันดึงออกมาเสร็จแล้วนะครับเราทำการล็อกให้แน่น พอล็อกแน่นเสร็จแล้วนะครับก็ดึงออกมานะครับเหมือนเดิมครับพลิกมา แล้วก็ทำการอ่านค่าเหมือนเดิม ต่อมา การวัดลึก นะครับ การวัดลึก ผมครูดึงออกมากัน ปึ๊บนะครับ การวัดลึกนะครับก็เอาไว้วัดนะครับความลึกของชิ้นงานนะครับที่เราทำการเจาะหรือกัด นะครับหรือคว้านเนาะ ซึ่งถ้าครูจะวัดในนี้นะครับเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวครูจะลองสาธิตการวัดความลึกตรงนี้เอา นะครับ ย้ายก่อน เวลาเราใช้งานนะครับการวัดลึกนะครับ เราต้องใช้นิ้วโป้งของเรานะครับในการดัน นะครับ ในการดัน นะครับสเกลเลื่อนออกมายิ่งดันมากเท่าไหร่นะครับการวัดลึกของเราจะยิ่งยาว นะครับ เวลาเราวัดลึกชิ้นงานนะครับ จุดนี้นะครับที่เราต้องใช้งานนะครับเขาจะเรียกว่าบ่าเนาะ บ่าของเวอร์เนียร์นะครับบ่าของเวอร์เนียร์เนี่ยนะครับต้องมาวางอยู่กับบ่าของชิ้นงาน นะครับ ถ้าเราไม่วางนะครับมันจะไม่สามารถวัดได้ เห็นไหมครับมันก็จะโยกไปโยกมานะครับแต่ถ้าเราทำการเอาบ่าของเวอร์เนียร์นะครับมาวางกับบ่าของชิ้นงาน นะครับจากนั้นเราก็ใช้สเกล ดันสเกลเลื่อนลงมาปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือการวัดนะครับความลึกของชิ้นงาน นะครับพอเราดันลงมาจนปลายของก้านวัดลึกเนี่ยมันชนกับชิ้นงานแล้ว นะครับเราก็ล็อกไว้เลยครับ แล้วเราก็เอามาอ่าน ก็ นะครับการใช้งาน เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ นะครับก็ มีอยู่ 3 ตัวเนาะที่ปฏิบัตินะครับว่า มันใช้วัดยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นปากวัดนอกแล้วก็ ปากวัดในนะครับแล้วก็ก้านวัดลึกนะครับ ส่วนการอ่านค่าสเกลนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสเกลเลื่อนนะครับสเกลหลักด้วย นะครับว่าแต่ละขีดแต่ละขีดนะครับมันมีค่าเท่าไหร่ เนาะ นะครับ ก็คุณครูจิรายุทธนะครับก็ขอฝาก คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับให้พวกเราได้ศึกษานะครับวิธีการใช้งานเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับก็ ถ้าเกิดข้อสงสัยนะครับแล้วก็ มีอยากเสริมความรู้นะครับหรืออยากทบทวนนะครับเราก็ลองเข้ามาเปิดคลิปวิดีโอนี้ดู นะครับครูก็จะลงไว้ใน YouTube อยู่แล้ว นะครับให้พวกเราได้เข้าไป search นะครับเข้าไปศึกษา นะครับเพื่อให้เราได้พัฒนาตนเองต่อไป นะครับคุณครูจิรายุทธก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ